ข้อสิบเจ็ด x เป็นจำนวนเต็มบวกที่มีค่าน้อยที่สุดที่หารด้วย สอง หก สิบ สิบห้า สามสิบห้า และ สี่สิบห้า ลงตัว y เป็นจำนวนเต็มมากที่สุดที่กำหนดจาก หนึ่งส่วนสอง บวก หนึ่งส่วน y มากกว่า หนึ่งส่วนสี่ บวกกับ สองส่วนห้า โจทย์ถามว่าข้อใดคือค่าของ x หารด้วย สิบ คูณ x คูณ y อ่ะ ทีนี้เรามาเริ่มดูก่อนนะ โจทย์ข้อนี้เขาถามถูกไหมว่า ค่าของ x หารด้วย สิบ x y คืออะไร อันเนี้ยน้อง การที่น้องจะทำหา การที่น้องจะหาค่าของอันนี้ได้อะ น้องก็ต้องรู้ก่อนถูกไหมว่า x คือเท่าไหร่ y คือเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราเริ่มจากการหาค่า x ก่อนเลยดีเปล่า อ่ะ พี่เริ่มจากการหาค่า x ก่อน x จากโจทย์เขาบอกเงื่อนไขมาว่า คือจำนวนเต็มบวก น้องอ่านให้ครบทุกเงื่อนไขนะ ที่มีค่าน้อยที่สุด ที่หารด้วย สอง หก สิบ สิบห้า สามสิบห้า และ สี่สิบห้า ลงตัว เพราะฉะนั้น ถ้า x เป็นจำนวนเต็มบวกที่มีค่าน้อยที่สุด มีใครคุ้นบ้างเอ่ยว่าจำนวนเต็มบวกที่มีค่าน้อยที่สุดที่หารด้วยจำนวนหลายๆตัวลงตัวเนี่ย เขามีนิยามว่าอะไรเอ่ย นิยามของจำนวนที่น้อยที่สุดเนี่ย ที่ถูกหารด้วยพวกเนี้ยลงตัวคือ นิยามของครนหรือคูณร่วมน้อยถูกไหม ซึ่งครนที่เรารู้จักกันเนี่ย คือจำนวนอะไรสักอย่างหนึ่งที่เอาตัวเลขหลายๆตัวไปหารมาแล้วตัวเนี้ยเป็นตัวที่น้อยที่สุดที่จำนวนพวกเนี้ยลงตัวถูกไหม ที่จำนวนพวกนี้หารลงตัว เราก็เริ่มตั้งเลย เพราะฉะนั้นถ้าน้องเข้าใจนิยามนี้แล้วน้องก็สามารถทำโจทย์ข้อนี้ได้ว่า x ของเราเนี่ยคือครนของ สอง หก สิบ สิบห้า สามสิบห้า และ สี่สิบห้า วิธีการหาครนที่ง่ายที่สุดคือการตั้งหารถูกไหม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เวลามีตัวเลขเรียงกันเยอะๆเป็นซีรีส์ขนาดนี้ ตั้งหารสั้นเลยจ้ะ ตั้งหารสั้นหาครนจะได้ว่ายังไง สอง หก สิบ สิบห้า สาม ห้า สี่ ห้า เอาอะไรดึงออกก่อนเป็นตัวร่วมนี้สองถูกไหมครนไม่จำเป็นต้องหารลงตัวทุกตัวถูกไหม หารลงตัวแค่บางตัวก็นับว่าตัวนั้นน่ะเป็นหนึ่งในตัวคูณร่วมน้อยแล้ว อ่ะ สองหารสองหนึ่งสอง สองสามหก สองห้าสิบถูกไหม สองหารสิบห้าไม่ได้ดึงลงมา สองหารสามสิบห้าไม่ได้ดึงลงมาดึงลงมาอีก เอาอะไรหารดีพี่เอาห้าหารดีไหม อ่ะ อะไรหารไม่ได้ดึงลงมาถูกไหม ห้าหนึ่งห้า ห้าสามสิบห้า ห้าเจ็ดสามสิบห้า ห้าเก้าสี่สิบห้า หารด้วยสาม สาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สาม เอาดึงลงมา สาม สาม เก้า ระหว่างสามกับเจ็ดไม่มีอะไรที่หารลงตัวอีกแล้ว ฉะนั้น เราก็เริ่มเลยว่าคอรนอของ สอง หก สิบ สิบห้า สามสิบห้า สี่สิบห้า คือการนำเลขทั้งหมดนี้มาคูณกันถูกไหม ห้าคูณสองเป็นสิบ สิบคูณสามเป็นสามสิบ สามสิบคูณเจ็ดเป็นสองร้อยสิบ แล้วคูณอีกสามกลายเป็นศูนย์ สาม หนึ่ง สาม กลายเป็นหกร้อยสามสิบถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า อ๋อ ค่าคอรนอของตัวเนี้ย หรือค่าคอรนอมันก็คือค่า x ของเราอ่ะ มีค่าเท่ากับ หกร้อย สามสิบ นั่นเอง โอเคไหม อ่า เมื่อเราได้ค่า x แล้วหน้าที่ต่อไปของเราพักค่า x ไว้ก่อน ต่อไปหาค่าอะไรเอ่ย หาค่า y โอเคปะ ทีนี้ค่า y ของเรา โจทย์เขาบอกมาว่ายังไงเอ่ย โจทย์บอกว่าค่า y เนี่ย มันคือ เศษหนึ่งส่วนสอง บวกกับเศษหนึ่งส่วน y และมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสี่บวกกับสองส่วนห้าถูกไหม เพราะฉะนั้นเราคิดที่เป็นเศษส่วนก่อนไหม จะได้คิดง่ายๆเนาะ โอเค คิดเศษส่วนทั้งสองข้าง ทำยังไงการที่เศษส่วนจะบวกกันได้ เราก็ต้องทำอะไรให้เท่ากันเศษหรือส่วนนะ ส่วนถูกไหมคะ ทำส่วนให้เท่ากันก็ต้องทำส่วนให้อยู่ในรูปของ สอง y อ่ะ อันนี้มีส่วนสองอยู่แล้ว ทำส่วนให้เป็น สอง y ก็ต้องคูณ y ทั้งบนทั้งล่างก็จะกลายเป็น y ถูกไหม แล้วบวกด้วย สอง พอคูณสองเข้าไป มากกว่าอีกฝั่งหนึ่งทำส่วนให้เท่ากัน ห้า กับ สี่ ตัวส่วนร่วมก็คือ ยี่สิบ ก็คือ ห้า คูณ สี่ ถูกไหม คูณ ห้า ทั้งบนทั้งล่างกลายเป็น ยี่สิบ ข้างบนเป็น ห้า คูณ สี่ ทั้งบนทั้งล่าง ข้างล่างกลายเป็น ยี่สิบ ข้างบนเป็น แปด ก็จะได้ว่า y บวก สอง หารด้วย สอง y มีค่ามากกว่า สิบสาม ส่วน ยี่สิบ โอเคนะ หน้าที่ต่อไปเราก็ต้องพยายามกำจัดส่วนให้หมดไปถูกไหม เราจะได้สามารถแก้ อะแก้สมการอันนี้ได้ถูกไหมคะ อ่ะ ก่อนนั้นพี่แอบเห็นว่าสองมันตัดกันได้ถูกไหมน้องจะได้คิดเลขง่ายๆเนาะ อ่ะ ข้างล่างมีส่วน y กับสิบ ทำยังไงให้ส่วนหายไป ถ้าจะทำให้ส่วนหายไปก็ต้องคูณด้วย ค่าของมันถูกไหม อ่ะ ทีนี้ พี่ย้ายก่อน พี่อยากให้ข้างหนึ่งกลับมาเป็นศูนย์ก่อน อ่ะ พี่ต่อนะ อ่ะ เลื่อนขึ้นนิดนึง ต่อว่า y บวกสองส่วน y อยากให้ฝั่งนี้กลายเป็นศูนย์ก็ต้องย้ายมาลบถูกไหมโอเคนะ จากเดิม สิบสามส่วนสิบ ก็ต้องย้ายมาลบ สิบสามส่วนสิบ มากกว่าศูนย์ทำยังไงให้ส่วนหายไป เอ้ยขอโทษทีทำไงเอ่ย จะบวกลบกันได้ก็ต้องทำให้ส่วนเท่ากัน เพราะฉะนั้นส่วนต้องกลายเป็น สิบ y เอา สิบ ขึ้นไปคูณก็จะได้ สิบ คูณได้ y บวกสอง ลบ สิบสาม y ถูกไหม มากกว่าศูนย์อ่ะ คูณกันข้างบนได้เท่าไหร่เอ่ย ก็กลายเป็น สิบ y เวลาคูณต้องกระจายครั้งสองตัวถูกไหมก็กลายเป็น สิบ y บวก ยี่สิบ ลบด้วย สิบสาม y ส่วนด้วย สิบ y จะมีค่ามากกว่า สิบ นั่นเอง อ่ะ สิบ y บวก ยี่สิบ ลบ สิบสาม y สิบ y ลบ สิบสาม y เหลือ ลบ สาม y บวก ยี่สิบ ส่วนด้วย สิบ y มีค่ามากกว่าศูนย์ แต่เราชอบเปล่าว่าให้ตัวแปรหน้า y เนี่ยติดลบ ไม่ชอบถูกไหม เพราะฉะนั้นเราต้องแปลงก่อนว่า ถ้าไม่อยากให้ตัวนี้ติดลบ เราต้องคูณด้วยบวกเข้าคูณลบเข้าไปอีกหนึ่งครั้งถูกไหม ถ้าคูณลบเข้าไปก็จะได้ว่าเป็น สาม y จากเดิมที่เป็นบวกก็กลายเป็นลบ ยี่สิบ ส่วน สิบ y เหมือนเดิม เพราะคูณเราคูณครั้งเดียวถูกไหม แต่เมื่อไรก็ตามที่มีการเปลี่ยนเครื่องหมายปุ๊บ เครื่องหมายมากกว่าจะต้องเปลี่ยนกลับเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าทันที เพราะฉะนั้น ถ้าเราได้อย่างนี้ปุ๊บ เราก็ได้สมการแล้วว่า อ๋อ เราพอตอย่างนี้นะ เห็น y เท่ากับจับอันนี้เท่ากับศูนย์ จับอันนี้เท่ากับศูนย์ ก็จะได้ว่า y สมการข้างบนเท่ากับ ยี่สิบส่วนสาม ถูกไหม แล้ว y สมการล่างมีค่าเท่ากับศูนย์ ก็จะได้ว่าเป็นศูนย์กับ ยี่สิบส่วนสาม เครื่องหมายเวลาพอตใส่บวก ลบ บวก ไล่จากซ้ายไป ไล่จากขวาไปซ้าย บวก ลบ บวก แล้วเครื่องหมายน้อยกว่าเอาตรงไหนเอ่ย เครื่องหมายน้อยกว่าก็ต้องเอาเครื่องหมายลบถูกไหม เพราะฉะนั้นค่า y ของเรา จะมีค่าอยู่ระหว่าง ศูนย์ ถึง ยี่สิบส่วนสาม นั่นเอง โอเคนะ ไม่งง นี้มาแอบอ่านเงื่อนไขเพิ่มเติม แต่เขาบอกว่าอะไร y เป็นจำนวนเต็มที่มากที่สุดถูกไหม พี่บอกแล้วว่า y อยู่ระหว่าง ศูนย์ ถึง ยี่สิบส่วนสาม ยี่สิบส่วนสาม ยี่สิบหารสามได้เท่าไหร่เอ่ย หกจุดหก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  ไปเรื่อยๆ ถูกไหม เพราะฉะนั้น เนี่ย มันหกกว่า มันไม่ใช่จำนวนเต็มถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นค่าที่มากที่สุดที่เป็นค่าของ y ก็คือค่า หก นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า อ๋อ y มีค่ามากสุดคือ หก หน้าที่ของเราก็คือเขาถามว่า ถ้าเอา x ไปหารด้วยสิบ คูณกับ x กับ y จะมีค่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์ถามคือ สิบ เอ้ยขอโทษทีค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามคือ x หารด้วยสิบ x y ถูกไหม อ่ะ x ตัดกันได้ถูกไหมฟึบ จริงๆโจทย์ข้อนี้พี่ว่ามันมีปัญหานิดนึงคือไม่อย่างนั้นถ้ามันตัดกันได้เราก็ไม่จำเป็นต้องหาค่า x ถูกไหมแต่ถ้าเกิดพี่เปลี่ยนโจทย์พี่ขออนุญาตเปลี่ยนโจทย์ได้ไหมพี่เปลี่ยนโจทย์นะเปลี่ยนจาก x หารด้วยสิบ y เฉยๆทีนี้น้องก็จะได้ทั้งค่า x และ y ถูกไหม x ที่เราหาไว้ตั้งแต่แรกเลย x มีค่าเท่ากับหกร้อยสามสิบ y มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะตะกี้หกถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเอา x ที่พี่ตัด y ออกไปตัวหนึ่งเอ้ยที่พี่ตัด x ข้างล่างออกไปตัวหนึ่งพี่ก็จะได้ว่า x มีค่าเท่ากับหกร้อยสามสิบหารด้วยสิบคูณ y คือหกถูกไหมศูนย์ตัดศูนย์เอาสามหารสาม สอง หก สาม สอง หก สาม หนึ่ง สามก็จะได้ยี่สิบเอ็ดส่วนสองหรือมีค่าเท่ากับ สิบจุดห้า นั่นเองเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้พี่บอกน้องอีกครั้งหนึ่งวิธีการหาคือหนึ่งต้องหาให้ได้ก่อนว่า x คืออะไรซึ่ง x นิยามที่เขาให้มาคือคอรนอถูกไหมถ้าน้องหาคอรนอของเลขข้างบนได้น้องก็จะได้ค่า x ออกมาเป็นหกร้อยสามสิบ และ y y น้องต้องแก้สมการนี้โดยการที่ค่อยๆย้ายข้างไปทีละฝั่งแล้วคำตอบของเขาเนี่ยมันจะออกมาเป็นช่วงถูกปะแต่โจทย์ข้อนี้เขาต้องการจำนวนเต็มซึ่งมากที่สุดซึ่ง y เนี่ยมากที่สุดคือหกกว่าๆจำนวนเต็มก็คือหกนั่นเองทีนี้อย่าเพิ่งงงนะมีสมาธิดีตรงนี้พี่เปลี่ยนโจทย์พี่ตัด x ข้างล่างออกไปตัวหนึ่งเพราะถ้าไม่ตัด x ข้างล่างออกไปตัวหนึ่งเนี่ยโจทย์ข้อนี้จะมีปัญหาคือ x จะหายไปหมดเลยเพราะฉะนั้นน้องก็ไม่ต้องคิดค่า x ถูกไหมเพราะฉะนั้นพี่เลยเปลี่ยนโจทย์ให้กลายเหลือแค่ x ส่วนด้วย สิบ y ถ้าเอา x ไปส่วนด้วย สิบ y ก็จะเหลือ ยี่สิบเอ็ดส่วนสองหรือ สิบจุดห้า เนี่ยเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ สิบจุดห้า นะ สิบจุดห้า เพราะพี่พี่เปลี่ยนโจทย์นะอย่าสงสัยนะคะพี่เปลี่ยนโจทย์นะโอเคนะ